หลายมื้อมานี้บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวปานใดเลยค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เลยว่าสิเฮ็ดกับข้าวให้พ่อกินนะคะ คนไข้ลุกใหม่ถามว่าอยากกินหยังก็บ่บอกเนาะจ้าทุกคน แกก็คงคิดไม่ออกเหมือนกันนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยก็เลยว่าสิเฮ็ดหมกหม้อแบบง่ายๆนะคะ อันดับแรกก็จะเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยก่อนจ้า ข่าตะไคร้นะคะ เสร็จแล้วก็จะไปเก็บพริกเลยจ้าทุกคน พริกก็เป็นบักพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้า พ่อปลูกไว้นะคะ กำลังออกลูกดกมากๆเลยค่ะ ข้อดีของการอยู่บ้านเฮาเนาะจ้า ก็คือสามารถปลูกผักปลูกหญ้าปลูกบักพริกกินเองได้นะคะ ก็บ่ต้องซื้อเขา ก็ลดต้นทุนไปได้หลายเติบเลยค่ะ หลายๆคนเห็นคลิปที่ปุ๋ยเอาลงนะคะ อาจจะคิดฮอดบ้านเนาะจ้า แล้วก็อยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ปุ๋ยต้องขอบอกเลยนะคะว่าถ้าผู้ใดอยากจะกลับมาอยู่บ้านนะคะ แนะนำว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมเนาะจ้า พร้อมทั้งทรัพย์แล้วก็ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าถ้าบ่วางแผนดีๆ อาจจะช็อตเหมือนปุ๋ยก็ได้ค่ะ การที่เฮากลับมาอยู่บ้านมาอยู่กับครอบครัวมันก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งอยู่จ้า แต่ถ้าหากว่ายังมีปัญหาเรื่องการเงิน มีภาระ มีหนี้สินอยู่นะคะ ปุ๋ยบ่แนะนำให้กลับมาเร็วเลยค่ะทุกคน ทำงานเก็บเงินใช้หนี้ใช้สินให้มันหวิดซะก่อนเนาะจ้า แล้วก็มีเงินเก็บจักก้อนหนึ่ง วางแผนในอนาคตนะคะ ว่าเฮาสิกลับมาเฮ็ดอิหยัง ปลูกโน่นปลูกนี่ไว้ สร้างไว้ให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะจ้า เฮาจั่งกลับมาอยู่นะคะ แต่ในกรณีของปุ๋ยนี่คือบ่มีการวางแผนอิหยังเลยนะคะ แล้วก็บ่ได้เตรียมความพร้อมอิหยังเลยค่ะ เพราะตลอดเวลาที่ปุ๋ยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ปุ๋ยบ่ได้คิดว่าปุ๋ยจะกลับมาอยู่บ้านด้วยซ้ำนะคะ บัดทีนี้ปุ๋ยผัดเกิดมีลูกขึ้นมาเนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยแบบว่าเป้าหมายมันก็เลยเปลี่ยนค่ะ ความคิดฮอดลูกมันมีหลายแฮงนะคะ เหมือนกับว่ามันแบบเราทำงานจนไม่มีความสุขแล้วอะ ทุกคนก็เลยแบบว่าลาออกมาซะ มาใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ออกมาโดยที่บ่ได้มีเป้าหมายอิหยังเลยนะคะทุกคน งานก็บ่มีเฮ็ด เงินก็บ่มีใช้เนาะจ้า พอปุ๋ยได้ตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ ว่าจะกลับมาอยู่บ้านค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเฮาต้องลำบากแฮงนะคะทุกคน ลำบากในที่นี้ก็คือลำบากในเรื่องของการเงินเนาะจ้า ตั้งแต่เฮาเฮ็ดงานเฮาก็มีเงินเดือนแม่นบ่คะ พอมีเงินเดือนเฮาก็สามารถจัดแจงค่าใช้จ่ายทุกอย่างได้นะคะ มีเงินเอาไว้จ่ายค่าโน่นนี่นั่น ส่งให้ลูกแหน่ ส่งให้แม่แหน่เนาะจ้า อยากได้อิหยังก็มีเงินซื้อเองเนาะค่ะทุกคน เพราะว่าเฮามีเงินเดือนนะคะ พอหลังจากลางานออกมานะคะ ก็มาเตะๆอยู่ช่วงหนึ่งจ้า คิดบ่ออกเลยนะคะ ว่าสิเฮ็ดอิหยังค่ะ ผ่านไปประมาณ 1 เดือนหลังจากที่ลาออกจากงานเนาะจ้า ก็ไปเป็นแม่ค้านะคะ ขายน้ำปั่นค่ะทุกคน ที่ขายน้ำปั่นเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันลงทุนหน่อยเนาะจ้าทุกคน แล้วมันก็ง่าย ใครๆก็สามารถทำได้ เปิดร้านได้ แต่เนื่องจากว่าร้านที่ปุ๋ยขายนะคะ ขายในหมู่บ้านเนาะจ้า เป็นชุมชนเล็กๆนะคะ บางวันขายได้ประมาณ 400-500 บาทโดยเฉลี่ยเนาะจ้า พอได้เงินมาก็ต้องแบ่งเงินไปไว้ถ้าซื้อกับข้าว แล้วก็ไว้ถ้าเฮ็ดทุนต่อเนาะจ้า ต้องบอกเลยนะคะว่าเฮาสิขายได้แค่บางมื้อแค่นั้นนะคะ บางวันนะคะ ถ้าฝนตก อากาศเย็น อากาศหนาวเนาะจ้า ก็บ่ได้ขายนะคะ ได้เยอะสุดนะคะ ก็ 100-200 ค่ะทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้ก็คืออยู่บ่ได้เนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยตัดสินใจหาแนวมาขายเพิ่มนะคะ ปุ๋ยได้ลองเฮ็ดพิซซ่ากินนะคะ แล้วก็เฮ็ดขายนำค่ะ ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าพิซซ่าต้นทุนสูงมากทุกคน ถ้ามือหนักเราก็ใส่ชีสไปเลยเยอะๆนะคะทุกคน ย้านชีสบ่ยืดเนาะจ้า แล้วถามว่าเราได้กำไรไหม ก็ได้บ้างค่ะ นิดหน่อยนะคะ พอได้ตื่มกันเนาะจ้า ณ ตอนนั้นก็ยังขายพิซซ่ากับน้ำควบคู่กันไปอยู่ค่ะทุกคน ต่อมาก็เปิดรับออเดอร์เฮ็ดขนมเค้กบักพร้าวนำค่ะทุกคน แล้วก็เค้กช็อกหน้านิ่มด้วยนะคะ ผลตอบรับก็ดีคือกันค่ะทุกคน ลูกค้าทานแล้วบอกว่าอร่อยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไปไม่รอดเด้อจ้าพี่น้อง การที่เฮาเป็นแม่ค้านะคะ แล้วเฮาบ่ได้มีต้นทุนที่คอยซัพพอร์ตอยู่เนาะจ้าพี่น้อง เฮาขายได้เฮาก็เอาไปใช้นำนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเงินเดือน เราไม่มีคนซัพพอร์ต เงินมันไม่พอใช้ เฮาก็ต้องเอาเงินจากที่เฮาขายของไปใช้ก่อน ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะคะ เงินทุนเฮาก็สิเบิดไปนำเรื่อยๆ เนาะจ้า สุดท้ายแล้วมันก็คือไปบ่รอดนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ปุ๋ยก็เลยหยุดการขายของไปก่อนแป๊บหนึ่งจ้า บัดทีนี้ก็กลับมาเปิดใหม่นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไป แล้วก็เปิดใหม่อยู่เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ปัจจุบันนี้ก็คือปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังบ่ทันได้คิดว่าจะกลับมาเปิดใหม่อีกอยู่นะคะ ผู้ใดสิกลับมาอยู่บ้านนี่ปุ๋ยต้องบอกเลยนะคะ ว่าเงินต้องมี หนี้ต้องหมดเนาะจ้า ที่เห็นปุ๋ยถ่ายคลิปลงทำเหมือนมีความสุขเนาะจ้า มันก็มีความสุขจริงๆ นะทุกคน มันมีความสุขที่เราได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน อยู่กับครอบครัวของเราเนาะ ได้เห็นหน้ากันทุกวันนะคะ ก็มีความสุขบ้าง ทุกข์บ้างนะคะ ปะปนกันไปเนาะจ้า ถ้าผู้ใดที่คิดว่ามีความพร้อมที่จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็กลับได้เลยเนาะจ้า บ่ต้องคิดอิหยังหลายนะคะ ขนาดไปกรุงเทพฯ ยังกล้าไปเลยเนาะจ้า ประสากลับมาอยู่บ้านเป็นหยังสิบ่กล้า แม่นบ่คะ